สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพาไปชมที่ดิน ชิดติดถนนลาดยางนะคะ ถนนนยสามศูนย์สองสองนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ ข้ามคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะคะ ข้ามไปยังถนนนยสามศูนย์สองสองช่วงกิโลเมตรที่สองนะคะ ไปดูแปลง เอ สิบสี่ แปลง บี สิบสอง บี สิบเจ็ด และแปลง ดี หนึ่ง กันค่ะ เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ข้ามคลองนี้ไปเลยค่ะ จากจุดนี้ไป สอง กิโลเมตรค่ะ หลังจากที่เราข้ามสะพานมานะคะ เพียง สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ซ้ายมือเราจะพบกับร้านมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ เนี่ยค่ะ ห่างจากที่ดินประมาณกิโลครึ่งนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันต่อเลยค่ะ เมื่อเราผ่านร้านมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มมาแล้วนะคะ ก็จะพบกับวัดธรรมสโรจน์นะคะ และหัวมุมค่ะ ฝั่งขวามือของเรานี้นะคะ แปลงหัวมุมนี้คือแปลง เอ สิบสี่ ค่ะ สามร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะ ตารางวาละ หกพันห้าร้อย ค่ะ และเดี๋ยวเราจะผ่านแปลง บี สิบสอง นะคะ ช่วงกิโลเมตรที่สองนะคะ ฝั่งขวามือนี้นะคะ นี่ แปลง บี สิบสอง แปลง บี สิบสอง นี้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตหลักกิโลเมตรจุดนี้เลยค่ะ และตรงหัวมุมนู้นนะคะ ก็จะเป็นแปลง บี สิบเจ็ด นะคะ แปลง บี สิบสอง ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ แล้วก็แปลง บี สิบเจ็ด ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นจะเป็นแปลง ดี หนึ่ง นะคะ เนื้อที่สามไร่สามงาน สามสิบสามจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือแปลง ดี หนึ่ง นะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะลงรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อหาคุณตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ